สวัสดีค่ะเพื่อนๆผู้ติดตามอาจารย์บงกชธรพยากรณ์ทุกๆท่านนะคะ และก็ผู้ติดตามช่องนะคะ อาจารย์บงกชธรไพ่ยิปซีเงินล้าน 999 นะคะ วันนี้นะคะอาจารย์จะมาพูดเกี่ยวกับหน้าไพ่8ถ้วยนะคะไพ่8ถ้วยเป็นสัญลักษณ์และการตีความความหมายของไพ่ทาโร่ Ace of Cups คือไพ่พักและ ถอยในชีวิตเป็นสิ่งสำคัญสำหรับจิตใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณของเราที่จะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้เราสามารถทำงานได้อย่างเต็มความสามารถ หากไม่มีสิ่งนี้ เราอาจจะประสบกับการขาดสมาธิ ขาดแรงจูงใจ และมีความเครียด ดังนั้นนะคะ คำสำคัญนะคะ ตั้งตรงกับการ ถอนตัวการหลบหนี การละทิ้ง การยอมแพ้ การปล่อยวาง การค้นพบ ความอ่อนล้า การเดินทางจากไป การครุ่นคิด การถอยกลับ เพื่อค้นหาความกล้าหาญ การจำศีล และการพักผ่อน การแสวงหาคำตอบและความเข้าใจ กลับกัน คือการกลัวการผูกมัด ความรู้สึกผิดความนับถือตนเอง ไม่ยอมเผชิญความยากลำบาก ขาดความกล้าหาญ หลีกเลี่ยง กลัวการสูญเสีย การเปลี่ยนแปลง องค์ประกอบไพ่8ถ้วย คือธาตุน้ำ อิทธิพลทางโหราศาสตร์ ราศีมีน คำตอบ ใช่กับไม่ใช่ การตีความที่สำคัญ ไม่ใช่ หินที่เกี่ยวข้องกับไพ่ใบนี้คือ หินมรกต การทำบุญ ได้แก่ ได้ไพ่ใบนี้ให้ทำบุญโดยการแก้กรรม ด้วยการบวชพระสงฆ์ ถวายรองเท้า ไม้เท้า ถวายค่าเดินทาง ค่าน้ำมันวัดพุทธ สัญลักษณ์ 8 ถ้วย ภูเขา ในการทำนาย ภูเขาเป็นตัวแทนของอุปสรรคและความท้าทายที่เราเผชิญ ซึ่งขัดขวางการเติบโตของเรา เวลากลางคืน ไพ่ทาโร่ใบนี้แสดงเวลาของวัน ซึ่งมักจะแสดงถึงช่วงเวลาก่อนเข้านอน การกำจัดปัญหาของเราออกไป เพื่อให้เรานอนหลับสบายเป็นสิ่งสำคัญ ดวงจันทร์ ในการทำนาย ดวงจันทร์ถูกมองว่ามีจิตวิญญาณสูง และคล้ายกับแสงที่ส่องนำทางพวกเขา เป็นตัวแทนของอารมณ์ และคำแนะนำในการ์ดใบนี้ เราสามารถเห็นดวงจันทร์ได้สองช่วง คือพระจันทร์เต็มดวง และข้างขึ้นข้างแรม พระจันทร์เต็มดวงเป็นจุดสิ้นสุดที่สำคัญ และสะท้อนว่าเรามาไกลแค่ไหน ข้างขึ้นข้างแรมหมายถึงความอุดมสมบูรณ์ โอกาส และการยอมจำนน น้ำ น้ำในการทำนาย น้ำเป็นตัวแทนของกระแสอารมณ์จิตวิญญาณและสัญชาตญาณ เสื้อผ้าสีแดง สีแดงหมายถึงความกระตือรือร้น ความมุ่งมั่น และความรัก และจิตตานุภาพ ไพ่ใบนี้มักบ่งบอกว่าสถานการณ์สำคัญต่อหัวใจของคุณมากเพียงใด ไม้เท้า ในไพ่ทาโร่ ไม้เท้ามีให้เห็นในไพ่อื่นๆ เช่น ไพ่ฤาษี ไม้เท้ามักบ่งบอกถึงการยื่นมือขอความช่วยเหลือ และรู้ว่าคุณมีจุดอ่อน ถ้ำ ถ้ำในไพ่ทาโร่ ถ้ำถูกมองว่าเป็นสถานที่พักผ่อนที่มีพลังทางจิตวิญญาณ และการตรัสรู้สูง ตัวละครกำลังเดินไปที่ถ้ำ อย่างไรก็ตาม การ์ดของเดอะฟูลกำลังออกมาจากถ้ำ แนะนำการตรัสรู้และแนวคิดใหม่หลังจากพักผ่อน ความหมาย8ถ้วยทั่วไป Ace of Cups ที่ปรากฏในการอ่านใดๆ มักจะทำนายเวลาของการล่าช้าล่าถอย ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อสถานการณ์ที่หนักหน่วงและตึงเครียดส่งผลต่ออารมณ์ของคุณ มันมักจะเป็นสัญลักษณ์ของช่วงเวลาที่แตกต่าง แต่ละคนตัดสินใจที่จะหยุดพักเพื่อพักผ่อนและพักฟื้น แต่ยังเป็นการไตร่ตรองและคิดเกี่ยวกับแนวทางแก้ไขหรือผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ อีกทางเลือกหนึ่ง Ace of Cups สามารถเป็นสัญลักษณ์ของการพักผ่อนทางร่างกาย เช่นการเดินป่าหรือการไปเที่ยวพักผ่อนเพื่อปรับสมดุลทางอารมณ์ของตนเอง การย้อนกลับ 8ถ้วยสามารถบอกเป็นในว่ากำลังถอยห่างออกไป แต่ไม่ใช่ด้วยเหตุผลที่ถูกต้อง โดยปกติแล้วการล่าถอยนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นเทคนิคการละทิ้งเมื่อสูญเสียทุกอย่างไป เป็นรูปแบบอย่างหนึ่งของการหลีกหนีจากปัญหาในปัจจุบัน โดยหวังว่าเมื่อเวลาผ่านไปสถานการณ์จะคลี่คลายเองในที่สุด แม้ว่าจะไม่เป็นเช่นนั้นเสมอไป แต่รูปลักษณ์ภายนอกสามารถบ่งบอกถึงการขาดความมั่นใจและการนับถือตนเองค่ะ หากเพื่อนๆชอบในคลิปของอาจารย์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องนะคะ กดหัวใจ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ